พลอยจะไปทำเล็บค่ะ บอกสามีว่าบ่ายสามจะไปทำเล็บ สามีบอกว่าโอเค ฉันว่ายน้ำก่อนเด้อสามสิบนาทีพลอยก็เลยว่าโอเค เธอก็ enjoy your time ไป <laughs> เราลงน้ำเราอีกแล้วค่ะพี่ๆ วันนี้อากาศที่บุรีรัมย์ร้อนนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม อากาศร้อน สามีเลยลงน้ำไปค่ะพี่ๆค่ะ ลงน้ำ หนูว่าซื้อมาคุ้มมากเลยนะทุกคน เพราะว่านี่มันประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะ สองพัน กว่าบาท
But it's very fast.
นี่หยังล่ะพี่ๆค่ะมาเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง พี่ๆคะตอนนี้สามีพลอยเอาแปรงมาขัดขัดถูๆนะคะ เพราะว่าพลอยจะเอาน้ำออกแล้วค่ะ เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ ก็คือจะใช้ตัวไดโวตัวนั้นนะคะ กล่องที่พลอยซื้อมาแล้วก็จะอ่าเอาไดโวใส่แล้วก็น้ำก็จะไม่ออกไปไหนพลอยก็จะรดน้ำต้นไม้แถวนี้แหละค่ะพี่ๆ ก็จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะมาก นี่รดตามนี้ค่ะ รดน้ำต้นมงต้นไม้นะคะ ข้างบ้านหน้าบ้านรอบๆบ้าน เดี๋ยวเอาสายยางมาต่อค่ะพี่ๆค่ะว้าดสวนยุโรปพลอย สวนยุโรปพลอยนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนยุโรปหรือเป็นสวนอะไรก็ตามแต่เนาะช่วงนี้หน้าฝนเราต้องเราต้องระมัดระวังในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลาน อย่างเช่นพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยสั่งที่ที่อ่ามันเป็นกำมะถันแล้วค่ะพลอยสั่งกำมะถันกันงูกันพวกสัตว์เลื้อยคลานแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสองสามวันนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะพลอยสั่งอยู่ในแอปดำพลอยก็จะเอามาใส่ตามรอบๆนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อ่ะมันเป็นช่วงหน้าฝน
Clean already.
อืมป๊าดพี่ๆค่ะสาวไหวน้ำเล่า
What? พี่น้อง
<laughs> สาวไหวน้ำพลอยจะไปทำเล็บค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากไปทำเล็บในเมือง ก็เลยบอกแกว่า จริงๆพลอยก็ขับรถไปได้ค่ะพี่ๆแต่ว่าแกน่าจะไปเจอเพื่อนแกวันนี้สงสัยอยากไปเจอเพื่อนนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงที่พลอยทำเล็บกับโรงแรมที่เพื่อนแกอยู่น่ะอยู่ไม่ไกลกันค่ะ ร้านที่พลอยไปทำประจำแกก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปส่งเธอดีกว่าจริงๆตลอดพลอยก็ขับรถไปเองได้ค่ะพี่ๆไม่มีปัญหาเนาะค่ะนี่ประมาณสามสิบนาทีเดี๋ยวแกจะขึ้นแล้ว อันนี้แกมาแช่น้ำเย็นๆ
ฮู้ฮู้ฮู้
<laughs> สบายไหม
น่าเย็น
เย็น
ผมชอบฝรั่งชอบ
<laughs> ฝรั่งชอบ นี่แหละค่ะพี่ๆคะสระว่ายน้ำไอ้ที่ว่าหนูสั่งมาเป็นแบบนี้แหละก็คือ เราทำแบบเคลื่อนว่าตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะทำแบบไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะถ้าถ้าเราไปลงทุนทำแบบซีเมนต์เลยน่ะ โอ้พี่ๆขามันมันเกินครึ่งล้านนะคะห้าหกเจ็ดแสนแปดแสนจะอยู่ไหม แล้วแต่แต่ว่าแน่นอนแหละว่าสระว่ายน้ำแบบนั้นแพงมากๆ เดี๋ยวเป็นอนาคตกันละกันเนาะค่ะเนาะ อนาคตเดี๋ยวทำแต่ว่าไอ้แบบนี้เราก็ใช้ไปก่อนค่ะ พอแต่เย็นๆ พอแต่แบบรีแลกซ์ผ่อนคลายไปนะคะ ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะ อันนี้มันก็แค่ สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นสระว่ายน้ำแบบตามโรงแรมที่เราว่ายเป็นปูนซีเมนต์นะคะ แบบนั้นนะมันแพงค่ะพี่ๆ มันก็เกินครึ่งล้านนะคะ <laughs> เจ็ดแสนแปดแสนสิยูบอเนาะจ้ะพี่ๆจ้า พลอยก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะทำแบบนี้แหละง่ายดีนะคะ มันก็จะมีตัวเครื่องกรองค่ะ เห็นไหมคะ ที่เขาทำงานอยู่เป็นตัวน้ำวน สิ่งสกปรกก็จะไปลงไอ้ตัวนั้นนะคะ ที่คุณเจจับ สิ่งสกปรกไปลงตัวนั้น น้ำมันก็จะวนมันกรอง ถึงว่าแหละน้ำมันไม่ขุ่น พี่ๆสังเกตดูไอ้ที่ว่าลูกหลานเราเล่นนะคะ ช่วงสงกงสงกรานต์ ที่มันเป็นสูบลมนะคะ พอเราเล่นครั้งหนึ่งปุ๊บน้ำมันก็จะขุ่นละ น้ำมันก็จะสกปรกมันหมองละ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ทำงานได้ดีมากนะคะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่เครื่องกรองเนี่ยน้ำมันจะวนอยู่นะคะ แล้วก็ สกปรกก็จะไปลงไอ้สีฟ้าๆตรงนั้นนะคะ สีฟ้าตรงนั้น แล้วก็จะกรองน้ำมาอีกรอบหนึ่งนะก็คือจะสะอาดนะอันนี้ ใส่มาสี่ห้าวันแล้วนี่สะอาดนะคะ พี่ๆขาสะอาดยังสะอาดอยู่เนาะจ้ะ อืมยังสะอาดอยู่นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ สามีพลอย คนเดียวอย่างนี้แหละพี่ๆ แกกำลังดูว่ามัน มันสกปรกตรงไหนตรงไหนไหมสระว่ายน้ำแก <laughs> วันนี้บรรยากาศบ้านพลอยดีมากค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสตรงนี้ค่ะ มุมสวน ยุโรปพลอยนะคะ เล็กๆน้อยๆค่อยๆทำไปค่ะทีละนิดทีละน้อย แต่ก็สวยนะคะพี่ๆสวยงามค่ะนี่ นะคะนี่ ดอกมงดอกไม้ อันนี้พลอยปลูกเพราะว่า ด้วยความที่สวนยุโรปเขาจะชอบมีพวกต้นโรสแมรี่ใช่ไหมคะพลอยก็เลยอ่าซื้อน้องมาค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเออแพงอยู่นะพี่ๆแต่ว่าหอมมากเลยนะคะ ต้นโรสแมรี่หอมหอม หอมมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใส่กับพวกสเต็กค่ะ เดี๋ยวถ้าพลอยทำสเต็กพลอยก็จะเอาไปใส่นะคะ เนี่ยกินกับสเต็ก มันจะให้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หลังบ้านพลอยเนี่ยค่ะพี่ๆช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะ ระมัดระวังในเรื่องของงูพวกสัตว์เลื้อยคลานนะคะพลอยก็จะเอาเอ่อ กำมะถันกันสัตว์เลื้อยสัตว์เลื้อยคลานมาโรยไว้ตรงนี้ค่ะโรยโรยอ้อมบ้านเลยค่ะ หน้าบ้านหลังบ้าน ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย ตรงบริเวณที่พลอยอยู่เนี่ยมันก็เป็นป่าด้วยเห็นไหมคะพี่ๆเป็นป่าหมดเลยค่ะ ป๊าดบรรยากาศดีแท้พี่น้อง ตรงเนี้ย <laughs>
สบายน้ำสบายน้ำ
สระว่ายน้ำ relax spa
สปามินิสปา
อืมมินิสปา นั่นมีจากุซี่ออกมาด้วย <laughs> มินิสปา นี่แหละค่ะพี่ๆความสุขของสามีพลอยเนาะ วันนี้แกลุ้นอยู่ว่าแกจะไปหาเพื่อนแกไหม แต่ว่าพลอยทำเล็บตอนบ่ายบ่ายสามพลอยนัดช่างไว้นะคะ บรรยากาศโดยรอบๆ เดี๋ยวพลอยจะมาลื้อ ไอ้ตัวนี้ออกค่ะพี่ๆนี่ ลื้อ ไอ้ต้นไม้นี่มันไม่สวยเลยอ่ะพี่ๆดู มันบองงามเลยค่ะพี่ๆหนูจะเอาไปปลูกแล้วก็ไปเลี้ยงเขาใหม่นะคะ เหมือนเขาจะตายยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าต้นนี้สวยมากเลยนะคะพลอยซื้อมาประมาณหกร้อยกว่าบาท พลอยก็เลยว่าจะอ่าเอาเอาเขาออกไปแล้วก็ไปปลูกใส่ปุ๋ยดีๆ เพราะตรงนี้มัน มันไม่สวยแล้วอะค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดสวนตรงนี้ใหม่ แล้วก็ตัดออก ตัดบางสิ่งบางอย่างออกนะคะ พวกเนี้ยตัดก้านออก นี่แหละค่ะพลอยมาอัปเดตกันนะคะ จริงๆวันนี้ต้องเอาน้ำออกอยู่แล้วค่ะ เอาไอ้น้ำตัวนี้ออกอยู่แล้ว เพราะว่า ลูกค้าจะเข้าวันพรุ่งนี้พลอยก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ให้มันเสร็จ แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ให้มันเรียบร้อยสะอาดดูดีนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้ลูกค้าเขานะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้เพราะว่าลูกค้าเขามาพักแค่สองคนพลอยก็เลยจะ ปิดไว้เอาน้ำออกแล้วก็ปิดไว้ดีๆนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีอีกทีนึงนะคะว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้างนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาอัปเดตวันนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ